ใช่ๆก็โอเคครับจริงๆก็มีการคุยกันแล้วแหละว่าแบบ อาจจะอยากออกไปหาประสบการณ์จากข้างนอกค่ายดูบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็โอเคยินดีให้เราได้ไปเรียนรู้แล้วก็เอากลับมาพัฒนาและปรับปรุงแล้วก็เติบโตอะไรเงี้ยครับ
เป็นการนอกเล่นงานไอ้ร่วมงานนอกค่ายครั้งแรกของไบร์ทไหมหรือว่าเคยมาก่อน
ใช่ไม่เคยครับอันนี้คือเรื่องแรกครั้งแรกของไบร์ทเลย
อันนี้คือผู้ใหญ่ยังไงบ้างเขาแบบหรือเขาดูแล้วบทน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไฟเขียวให้มา
จริงๆเขาก็ถามเราว่าเราอยากเล่นหรือเปล่าแหละอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆใจผมก็ เล่นมา8ปีไม่เคยไปข้างนอกเลยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่รู้ว่าโลกภายนอกมันเป็นยังไงเล็กใหญ่หรือเป็นหนักเบาแค่ไหนอะไรเงี้ยครับเขาก็ต้องขอบคุณช่องวันที่เขาก็ให้โอกาสผมออกมาลองแล้วก็เรียนรู้ครับอืม
แล้วเป็นไงการทำงานต้องปรับตัวไหมหรือว่าการทำงานก็เหมือนกัน
ผมว่าแก่นมันน่ะเหมือนกันแต่ว่าเราก็ได้เจอทีมใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอเจอสไตล์กำกับใหม่ๆที่เราไม่เคยเจออย่างเช่นพี่ออฟเขาก็จะ มีความเป็นหนังสูงอย่างของช่องวันก็จะมีความเป็นซีรีส์เป็นละครสูงใช่ไหมพอผมได้เจอผู้กำกับสายหนังผมก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะเออเขาถ่ายแบบนี้เขาคิดแบบนี้ภาพเขาใช้เท่านี้พอแล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความรู้ที่ดีมากที่ผมได้เรียนรู้ครับ
แสดงว่าถ้าหลังจากเนี้ยผู้ใหญ่ก็ไฟเขียวใช่ไหมในกรณีถ้าเกิดมีค่ายอื่นสนใจแบบทาบทามเราไปทำงาน
ผมว่ามันก็ case by case เขาก็ต้องช่วยให้เขาดูบทด้วยเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าเรื่องใหม่มาแล้วผมเคาะเองได้เลยก็ไม่ใช่ ผมก็ต้องให้ผู้ใหญ่ในช่องช่วยดูว่าอันนี้โอเคไหมได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ถ้าเขาโอเคผมโอเคก็ไปได้ครับ
จริงๆมีขอบเขตหรือมีเงื่อนไขอะไรไหมคะที่แบบกรณีที่แบบผู้ใหญ่จะไม่ให้ไปเพราะว่าอะไรเหตุผลอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืผม detail ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าหลักๆก็คงเป็นเรื่องแบบเออ on air ไม่ชนกันแล้วก็ไม่ได้ character หรือว่าตัวเนื้อหาเหมือนกันเด๊ะๆกับที่เราจะเล่นของช่องผมว่าก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับอืม
ตัวเรา happy ใช่ไหมในการที่แบบได้ทำงานหลากหลายหลายๆค่ายหลายๆ
ใช่ ใช่ๆก็ดีใจอย่างเรื่องนี้ถ่ายจบไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเออดีใจมากๆขอบคุณทั้ง True ขอบคุณทั้งช่องวันขอบคุณตัวเองที่กล้าออกมาข้างนอกด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วก็ได้เห็นช่องว่างอะไรในตัวเองเยอะที่พร้อมมาไปปรับปรุงอะไรเงี้ยครับอืมดีมาก
เพราะว่าแบบพอแบบหมุนมาอีกค่ายหนึ่งคนก็แบบเอ้ยแล้วสัญญากับช่องวันเป็นยังไงนะ
โอ้ยังอยู่ครับผมเกิดที่นี่โตที่นี่ครับ
อ่าเยอะหลายปีไหมคะ
ก็ประมาณหนึ่งครับได้อยู่
แต่ก็คือยังอยู่กับช่องวันนั่นแหละ
ยังอยู่ครับยังไม่ไปไหน
นะ ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องหัวใจเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างเราไม่ได้อัปเดตกันนานแล้ว
<laughs>
เจอไบร์ทต้องอัปเดตเรื่องความรักนะ
อา เอ่อ หัวใจเหรอตอนนี้เอาเป็นว่าไม่เปิดใจแล้วกันปิดใจ
อ้าว คนก่อนที่คุยล่ะคะคนก่อนก่อนหน้านี้ happy อยู่เลยอ่ะ
มันก็เป็นงี้แหละชีวิตมันก็มี on off บ้างแต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่า ไม่ได้อยากมีใครแล้วก็ไม่ได้อยากมีความรักไม่ได้อยากอะไรอยากอยู่เงี้ยโอเคแล้วครับ
แต่ว่าโสด
โสดครับ
อันนี้นานหรือยังคะโสดนานหรือยัง
ก็ ไม่นานมากครับสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ เดือดร้อนอะไรครับ happy ดี
เพราะก่อนหน้านี้เหมือนก็ happy ดีคบกันก็ แบบเหมือนกับไปด้วยกันได้อะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เป็นงั้นแหละครับ มันก็เป็นกันทุกคนแหละครับ
จริงๆเราเหตุผลไปต่อกันไม่ได้ต้องเลิกกันเพราะอะไร
ผมว่ามันก็โตๆกันแล้วทั้งคู่อ่ะคุยกันด้วยเหตุผลเข้าใจอะไรเงี้ยว่าเอออนาคตมันก็อยู่ที่ตัวเราและตัวเขาด้วยอ่ะเราก็ถามตัวเองอ่ะว่าเออ ทุกวันนี้มันดีหรือเปล่าถ้าทุกวันนี้มันดีแล้วถ้าต้องอยู่งี้ไปสัก5 ปีจะโอเคไหมอะไรเงี้ยมันก็ถ้าคำตอบใครเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ตอนคุยกันนี่แบบตัดสินใจกันยากไหมคะกว่าจะแบบยุติทุกอย่างลง
มันก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาใช้วิธีในการพูดในการคุยอะไรเงี้ยครับ
เฮิร์ตไหมครั้งเนี้ย
อืม
ไว้นอนมีน้ำตาไหม
น้ำตา
น้ำตาลูกผู้ชายอะไรแบบ
น้ำตาผมมีแค่ในซีรีส์เท่านั้นแหละ
เอ้ย
ไปเก่งอีกแล้ว
ไม่แต่ว่าส่วนตัวไบร์ทไม่ได้ hurt หรือเข้าใจในมุมมอง
ผมเข้าใจผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านความสัมพันธ์มาเยอะมากๆอ่ะผมก็คิดว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละอะไรเงี้ยก็คบกันเราไม่ได้แต่งงานซะหน่อยก็คบกันดูถ้ามันใช่ก็ไปต่อถ้ามันไม่ใช่ก็ยุติแค่นั้น
จบกันด้วยดีไหมคะ
ก็ไม่แย่ครับ
เอ๊ะเหมือน แสดงว่าก็ยังมีจุดที่แบบไม่ได้ถึงกับสวยงามมากถูกไหม
ผมว่าก็ยังอยู่ในคำว่าสวยได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้สวยเลิศเลอแบบเธอเราไปก่อนนะแล้วเจอกันนะมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะมัน ก็มีความเสียใจทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ
มันทำให้เราเข็ดไหมเพราะว่าเราบอกว่าเราปิดเลยตอนนี้
เข็ดไหมหรอ ไม่รู้ผมไม่กล้าพูดมากแล้วคราวที่แล้วพูดไปแล้วแป๊บเดียวก็มีอีกแล้วเห็นไหมผมก็รู้สึกว่าไม่อยากไปคิดอะไรมันมากไม่ได้ไปวิ่งไล่หามันอะไรเงี้ยคิดว่าอุ๊ยทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ ถ้าจะชอบใครก็คงต้องเป็นเพื่อนกันก่อน
คนหล่ออย่างไบร์ทนอจะโสดได้นานจริงเหรอ
นาน
นี่
นานแหละ
หลักเดือนหลักวันหลักปี นานหนูอ่ะ นานไป
ก็หลายเดือนอยู่รอบที่แล้ว
มันเป็นเพราะโสดอกหักนี้เราก็เลยไปฮิวใจโดยการเดินป่าหรือเปล่า
มันประจวบเหมาะพอดีเพราะว่า <clears throat> มันเป็นช่วงที่เนี่ยเรื่องนี้แหละเรื่อง True CJ เนี่ยปิดกล้องพอดีแล้วผมก็เลยว่างจันทร์อังคารพุธเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่อยากอยู่เฉยๆอ่ะแบบมันมีเรื่องในหัวเยอะแล้วก็ไม่อยากอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านก็ยิ่งฟุ้งแล้วก็เลยหากิจกรรมทำก็เลยลองไปเดินป่าแล้วก็ดันชอบซะงั้น
เหมือนไปเยียวยาตัวเองอย่างนี้ป่ะคะเดินป่าเดินเขาเยียวยาตัวเอง
ไปสนุกกับเพื่อนครับ ไปสนุกกับเพื่อนมันดูเศร้าจังเลยไปเยียวยาตัวเองได้ปะ <laughs> ผมก็แค่ไปจอยๆกับเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยไปเดินเดินเดินใช่
แต่ว่าทริปนี้ไม่มีสาวๆเลยเนาะ
หนุ่มล้วนเลยใช่
นี่ จะเปิดใจนี่คิดว่าน่าจะสักเมื่อไหร่ดี
เออ
เผื่อสาวๆเขารออยู่
เราต้องตั้งเป้าหมายเอาแบบเป้าหมายระยะสั้นก่อนเอาคือปีนี้ผ่านไปก่อน ผ่านปีนี้ไปก่อน
สาว2 เดือนเองนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ได้อะไรนะ
ตุลาแล้ว
อ๋อตุลาแล้วเหรอ <laughs> โอเคโอเค
เดือนเองนะไบร์ท
แล้วกลางปีหน้าค่อยว่ากันแล้วทำงานก่อน
เปิดใจกลางปีหน้าเลยเหรอ
ไม่รู้ยังไม่ได้คิดไม่อยากคิดแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ขอปิดไว้ก่อนแล้วกันสำหรับปีนี้ขออยู่คนเดียวก่อน
ใช่ ใช่เขาอยู่คนเดียวใช่ครับ ไม่เขาด้วย
โอ้ยโอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับ
แซวว่าปีหน้าอีก3 เดือน